นี่ครับทุกคนบัดใดนึกว่าเพิ่นเอาไปเวียดเอาไปไทยก็กระจายในลาว อันไหนสันกล้วยยังจะเอาไปเวียด
เวียดส่วนหลายเขาว่าเดี๋ยวนี้นะเขาส่งให้ลาวละลาวส่งให้ไทย
อ๋อเวียดนามมาส่งมาให้ลาวแล้วลาวก็ส่งไปให้ไทย ก็นึกว่าอันนี้ทางเบิร์ดนี่เอาไปเวียดเบิร์ดบ่แม่นป้าเพื่อสิส่งไปไทยทุกคนแต่อันนี้มันใกล้เวียดได้นี่จักลักนี่ไปเวียดนี่
เอานี่เด้อซื้อมือหนึง3-4
30 ปลาย
ต้น
30ปลาย บ่ขึ้นรถอันพ่วงหันไปไทยเลยบอกว่านึกว่ามันอยู่นี่มันเอาไปเวียดนามแต่ว่าที่แท้เวียดนามก็ส่งมาลาวลาวก็ส่งไปไทย <laughs> บัดแล้วประเทศไทยเป็นผู้บริโภคที่ใหญ่ที่สุด สบายดีทุกคน มาเบิ่งผู้บ่าวขนกล้วย
52
บ้านยังอันนี้บ้านยัง
บ้านนากอง
บ้านนากอง สาวบ่าวเมืองนองอ๋อเอาลงมาขายบ่นี่
อืม
อ๋อเรามาสร้างกิโลขาย
อืม แม่น
ป่าเบิ่งรถเพิ่น ได้จักเครือนี่อันนี้
20ปลายเครือ
สาวไปเครือพูดนะ ป่า กล้วยอันนี้กล้วยน้ำว้าเนาะเอาไปเวียดบ่
บ่ ไปไทย
เอาไปไทยบ่
เขามาขายอยู่ในราชาไปเวียดนั่นแหละ
ฮะ เอาไปไทยพร้อมเอาไปเวียดนาม
ไทยบ่เวียด
ฮะ
ไทยลาว
ไทยลาว
แม่นลาวกับไทยนี่แหละ
อ๋อไทยลาว อ๋อนึกว่าเพิ่นไปนับหวีบ่แม่นเอามาสร้างเลย
แม่นสั่งเป็นกิโล
กิโลเท่าไหร่นี่
2,000
โล 2,000 โล 3 บาท เครือนึงจักโลป่ะนี่
ตามเครือใหญ่เครือน้อยนั่นแหละ
เครือประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณจักโล10 20
แต่ว่าเครือใหญ่แบบนี้ก็
40 โลก็มีว่าจะเครือใหญ่
10 โล
อ๋อเครือใหญ่10 โลเฉลี่ย
เครือน้อย5โล
ประมาณ10 โลกับ 20,000 ไม่หรอ10 โล
แม่น
20,000 30 บาท เครือละ30 บาทอันนี้จะเอาลงมาเท่าเดียวนี่เหรอ
นั่นนะ
ป่ามาแต่ไส
นี่ไง พุ่นอยู่บ้านนาบ้านช่วงหาซื้อ
ป่าเอาไปหาซื้อมาอีกทีนึง
แม่น
แล้วก็แก่ใส่รถนี่มา
แม่น สั่งเป็นกิโล
สั่งเป็นกิโลมาแบบอันนี้คือนักธุรกิจทุกคนซื้อมาขายไปต่อทุนได้กำไรเล็กๆน้อยๆเนาะ พอได้ค่าน้ำมัน พุดา รอบนึงก็ได้เท่าไหร่ นี่ผู้บ่าวเพราะว่าถ้าผู้ใดมาเส้นนี้จะเห็นแบบเขาเจ้าบัดนี้เขาเจ้าเอาลงไปขายผู้โดยสารแม่นบ่ไปขายในบ้านดงบ่ฮะ
รถใหญ่เมา รถใหญ่เมา
คือเห็นขี่ลงไปทางพุ่นก็มี
มี
หรือว่า
อันนี้
ขายตลาดพุ่นบ่
หลายสาขา
230,000
อ๋อ ป่าได้230,000
นั่งได้ย้อนเอาได้เรียบมา
อันนี้คือยังบ่สร้างซะ บ่เอาบ่
ปะเมา
อ๋ออันนี้บ่เอามันบ่งาม บ่เอานี่ไปแสไปกินเอง
ให้แบกกินเลย
อ๋อให้แม่กิน ว้าย อ๋อ ป่าตัด
เอาบ่ เอาบ่
บ่เอา อ๋ออันนี้เพิ่นถ้าเอาไปบ่มกับไปซุกนี่เนาะ ถ้าแถวบ้านเราก็เอาไปขายได้เอาไปขายเป็นหวีแต่ว่า อยู่นี่เขาเจ้าปลูกกล้วยเบิดคู่เฮือน เออบ่คุงานมาเลยบ่ได้แม่นอาหารที่เป็นหลักบ่ล่ะรถแต่ละคันต้องดัดแปลงพิเศษเด้ อันนี้ก็แม่นเหรออ๋อดัดเป็นโครงเล็กนี่แล้วเอาไม้นี่มาใส่ ทุกคน ป่าบ่อนจอดกระเท่ได้น่ะขาตั้งเป็นแบบนั้นเลย อ๋อ ทุกคน พัด ทีมงานเดียวกันเบิดบ่นี่1 2 3 4นี่ครับทุกคนบัดใดนึกว่าเพิ่นเอาไปเวียดเอาไปไทยก็กระจายในลาว อันไหนสันกล้วยยังจะเอาไปเวียด
เวียดส่วนหลายเขาว่าเดี๋ยวนี้นะเขาส่งให้ลาวละลาวส่งให้ไทย
อ๋อเวียดนามมาส่งมาให้ลาวแล้วลาวก็ส่งไปให้ไทย ก็นึกว่าอันนี้ทางเบิร์ดนี่เอาไปเวียดเบิร์ดบ่แม่นป้าเพื่อสิส่งไปไทยทุกคนแต่อันนี้มันใกล้เวียดได้นี่จักลักนี่ไปเวียดนี่
เอานี่ดูซื้อมือหนึง3-4 ต้น
30ปลาย บ่ขึ้นรถอันพ่วงหันไปไทยเลย โอ้มาแล้วแหล่งผลิตกล้วยใหญ่ในประเทศไทยทุกคน <laughs> มาเอาอยู่เมืองนองบอกว่านึกว่ามันอยู่นี่มันเอาไปเวียดนามแต่ว่าที่แท้เวียดนามก็ส่งมาลาวลาวก็ส่งไปไทย <laughs> บัดแล้วประเทศไทยเป็นผู้บริโภคที่ใหญ่ที่สุด <laughs> แต่ว่าบ้านเราน่าจะปลูกบ่มันบ่มีพื้นที่ปลูกแล้ว ก็เลยมารับแบบนี้นะครับนี่พามาเบิ่งบรรยากาศนะผู้บ่าวนี่เพิ่นไปหาซื้อกล้วยมาอีกทีนึงแล้วมาขายต่ออย่างนี้แล้วบัดนี้รถยังจะมาฮับอันนี้ รถยัง
รถพ่วงรถอันนั้น
รถพ่วงมาฮับอยู่นี่เลยก็ขนขึ้นนี้เลยโอ้เป็นแบบรับซื้อรายใหญ่นะครับทุกคน โอ้มา ให้พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวสิเดินทางต่อนะ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบใจเด้อผู้บ่าว มีแต่คนหล่อๆได้ทางนี้ โสดบ่เพิ่น โสดบ่วะ <laughs> หรือมีครอบครัวแล้วโอ้ปั๊มเพื่อกระเทศนะปั๊มน้ำมัน นี่ปั๊มน้ำมันหน่อยทุกคน